สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการทำของของอาชีพ Assassin Cross สายครินะครับว่าทำยังไงนะครับถึงจะสามารถทำ damage คริได้ถึงข้างละ สามหมื่น ด้วยการใช้เพียงแค่กาต้าขาวบวกสี่เท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันต่อนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง RizingFaze จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับผมจะขอพูดถึงสองสิ่งที่ไม่ควรทำในช่วงแรกๆก่อนนะครับนั่นก็คือข้อแรกนะครับอย่าทำของแบบจับฉ่ายนะครับหมายความว่าให้เราโฟกัสทำของเป็นส่วนๆไปเช่นช่วงแรกนะครับควรจะเน้นอัปเกรดก็ทำเฉพาะอัปเกรดไปก่อนยังไม่ควรรีบไปตีบวกเยอะๆหรือว่าทำออฟแมวนะครับ และก็ข้อที่สองนะครับอย่าเพิ่งโฟกัสกับการ์ดเพราะว่าการ์ดขาวในช่วงแรกเนี่ยจะเพิ่ม status ที่น้อยมากๆนะครับเราได้การ์ดฟรีใบไหนมาที่มันเพิ่ม พี เอ ที เค หรือว่าเพิ่ม P Damage Bonus ก็ให้ใส่ไปก่อนนะครับเราควรจะเอาเงินและเวลานะครับไปเน้นอัปเกรดตัวละครหรือฟาร์ม job นะครับเพื่อเปลี่ยนอาชีพให้ไวๆจะดีที่สุดนะครับเอาละครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องเริ่มต้นจากการทำของให้ถูกทางกันก่อนนะครับนั่นก็คือการทำอัปเกรดนั่นเองนะครับเพราะการทำอัปเกรดเนี่ยคือการเพิ่ม status ต่างๆให้เราแบบง่ายคุ้มค่าแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับอีกทั้งการเปลี่ยนระดับของอุปกรณ์จากสีขาวไปเป็นสีอื่นๆเนี่ยก็ยังสามารถสืบทอดค่าอัปเกรดไปได้ทั้งหมดอีกด้วยโดยเราจะต้องเน้นทำปลุกพลังอัปเกรดเป็นขั้นๆไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจนถึงขั้นที่สามนะครับเพราะการปลุกพลังอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยเราจะได้ status เพิ่มมาแบบฟรีๆนั่นเองสำหรับการปลุกพลังขั้นที่หนึ่งนะครับตัวเกมจะบอกว่าให้เราอัปเกรดอุปกรณ์แค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับโดยจะเป็นอาวุธชุดเกราะหรือว่าประดับก็ได้นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะแนะนำให้อัปเกรดเป็นประดับก่อนนะครับโดยให้เราอัปเกรดประดับให้ได้เลเวลสิบห้าทั้งสองข้างนะครับก็จะสามารถผ่านการปลุกพลังขั้นที่หนึ่งได้แล้วต่อมานะครับเราก็จะเข้าสู่การปลุกพลังอัปเกรดขั้นที่สองกันต่อเลยนะครับโดยในขั้นนี้นะครับตัวเกมก็จะกำหนดให้ทำอัปเกรดอุปกรณ์ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับซึ่งให้เราสลับมาทำอัปเกรดที่อาวุธของเรากันบ้างนะครับโดยการอัปเกรดกาต้าเนี่ยจะนับว่าเป็นอุปกรณ์สองชิ้นแล้วเพราะว่าใส่ทั้งสองมือนั่นเองก็ให้เราอัปเกรดกาต้าให้ได้ถึงเลเวลแปดสิบกันเลยนะครับจากนั้นก็ให้เรากลับมาอัปเกรดประดับสองข้างให้ได้เลเวลยี่สิบนะครับก็จะสามารถปลุกพลังอัปเกรดขั้นที่สองได้แล้วและหลังจากนั้นเราก็จะมาทำปลุกพลังอัปเกรดขั้นที่สามกันต่อเลยนะครับซึ่งในขั้นนี้นะครับตัวเกมจะกำหนดให้เราทำอัปเกรดอุปกรณ์ทั้งหมดถึงหกชิ้นแล้วนะครับก็ให้เรามาทำอัปเกรดประดับทั้งสองชิ้นเนี่ยให้ได้เลเวลยี่สิบห้ากันก่อนนะครับจากนั้นเราก็ค่อยกลับมาทำอัปเกรดที่อาวุธนะครับให้ได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับแล้วเราก็ค่อยไปทำทาริสให้ได้เลเวลยี่สิบห้านะครับสุดท้ายก็ตามด้วยรองเท้าให้ได้เลเวลห้าสิบนะครับเท่านี้ก็จะครบทั้งหมดหกชิ้นแล้วก็จะสามารถปลุกพลังอัปเกรดขั้นที่สามได้แล้วนั่นเองโดยในช่วงนี้นะครับถ้าเราเลเวลถึงสี่สิบแล้วนะครับก็ให้เราเปลี่ยนประดับทั้งสองข้างเนี่ยมาใช้เป็นตุ้มหูนะครับ Noble Blight Silver Brooch นะครับเพื่อเร่งค่าคริแล้วก็เพิ่ม damage นะครับส่วน talisman นะครับก็ให้เราใส่ทาริสเลเวลยี่สิบห้าไปก่อนนะครับจนกว่า Attack Speed โดยรวมของเราเนี่ยจะได้ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ค่อยเปลี่ยนไปใช้ทาริส Nostalgic Ornament นะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่เราปลุกพลังอัปเกรดได้ถึงขั้นที่ สาม แล้วนะครับก็ให้เราหยุดอัปเกรดก่อนนะครับเพราะว่าการทำปลุกพลังอัปเกรดขั้นที่สี่เนี่ยทำยากแล้วก็ใช้งบสูงมากๆด้วยนะครับจึงให้เรามาโฟกัสที่การตีบวกกันต่อ โดยให้เราตีบวกอุปกรณ์ทุกชิ้นให้ได้ขั้นต่ำที่บวกสี่ก่อนนะครับโดยในช่วงนี้นะครับให้เราเน้นเก็บ job นะครับเพื่อเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin Cross ให้เร็วที่สุดนะครับอย่าเพิ่งไปเน้นฟาร์มหาการ์ดนะครับเพราะว่ามอนที่ drop การ์ดดีๆบางตัวเนี่ยให้ job ที่น้อยมากๆนะครับเช่นโกเลมหรือว่ามาริสเฟียนะครับแต่ว่ายกเว้นกับมาดุกนะครับมาดุกเป็นตัวที่สามารถฟาร์มได้เพราะว่าเป็นตัวที่ให้ job เยอะแล้วก็การ์ดดีมากๆด้วยนะครับโดยเมื่อเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin Cross ได้แล้วเนี่ยเราจะมีสกิลเพิ่มเติมนะครับทั้ง Advanced Kata Mastery นะครับที่เพิ่ม damage ให้เราถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือสกิล อี ดี พี ที่สามารถเคลือบธาตุพิษที่อาวุธของเรานะครับให้ทำ damage ต่อ monster ธาตุไฟดินแล้วก็ลมนะครับแรงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับก็จะเพิ่ม damage ให้เราได้อีกส่วนหนึ่งจากนั้นนะครับก็ให้เราเน้นทำ quest ปลดอาวุธเงาให้ได้ซึ่งตอนนี้อาวุธเงาเนี่ยกำหนดให้ทำแค่ สิบห้า quest เท่านั้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะปลดได้ง่ายขึ้นมากๆโดยเมื่อเราปลดอาวุธเงาได้แล้วนะครับก็ให้เราเน้นอัพเลเวลอาวุธเงาให้ถึงเลเวลสามเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะว่าสกิล Advanced Kata Mastery ขั้นที่หนึ่งในอาวุธเงานะครับจะเพิ่ม Final P Damage Bonus ให้เราได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับทำให้ damage เราเพิ่มได้ถึง สามพัน ถึง ห้าพัน damage ต่อฮิตเลยทีนี้หลังจากที่เราทำอาวุธเงาได้ถึงเลเวลสามแล้วนะครับก็ให้เรามาทำปลุกพลังตีบวกกันต่อนะครับโดยการปลุกพลังตีบวกขั้นที่หนึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยจะกำหนดให้เราตีบวกอุปกรณ์ทั้งหมดสองชิ้นนะครับให้ได้บวกหก ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับถ้าใครตีบวกอาวุธบวกหกเพื่อทำ quest อาวุธเงาไปแล้วก็จะผ่านฉลุยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ตีบวกอาวุธเนี่ยก็อาจจะเลือกตีบวกเป็นประดับก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าการตีบวกประดับนะครับถ้าตีไม่ติดหรือว่าลดขั้นนะครับ status เนี่ยจะลดน้อยกว่าอาวุธนั่นเองนะครับและถ้าใครสามารถตีบวกทาริสให้บวกหกได้ด้วยนะครับมันก็จะยิ่งเพิ่ม P Attack ได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับมาจนถึงตอนนี้นะครับทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะเลเวลประมาณหกสิบกันแล้วนะครับก็ให้มาเน้นฟาร์มงูเขียวนะครับเพื่อหาการ์ดงูเขียวกันต่อเลยเพราะว่าการ์ดงูเขียวนะครับคือการ์ดส่วนอาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับ Assassin นะครับด้วยคุณสมบัติเพิ่ม damage ธาตุพิษถึงใบละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใส่ครบสามใบนะครับเวลาเราเคลือบพิษเนี่ยก็จะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าใครเลือกที่จะทำออฟเมลประดับที่เมืองมอลล็อกเพื่อเอาค่าคีเพิ่มนะครับจนทำให้มีค่า cri rate ที่เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนประดับตุ้มหูคีออกหนึ่งข้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใส่เป็นประดับแหวนเลเวลหกสิบที่จะเพิ่ม Final P Damage Bonus เพื่อเพิ่ม damage ได้มากขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับที่สามารถเพิ่ม damage ให้เราได้อีกนะครับเช่นตั๊กแตน Grasshopper นะครับที่จะเพิ่ม status ไม่ว่าจะเป็น P Attack นะครับ P Damage Bonus Cri แล้วก็ Attack Speed ให้เราได้อีกด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับในส่วนของการเลือก monster เพื่อที่จะฟาร์มนะครับให้เราเลือกฟาร์มกับ monster ที่เป็นธาตุไฟธาตุดินธาตุลมหรือว่าธาตุน้ำเท่านั้นนะครับเพื่อให้เราสามารถเคลือบพิษที่อาวุธแล้วโจมตีทำ damage ได้มากขึ้นจากการชนะธาตุ และควรจะเป็น monster ขนาดกลางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอาวุธประเภทกาต้าเนี่ยจะโจมตี monster ขนาดกลางได้ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเราไปโจมตี monster ขนาดอื่นๆ เช่นเล็กหรือใหญ่นะครับ damage เราก็จะเบาลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่ผมบอกมาทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถโจมตีมอนขนาดกลางทั่วๆไป เช่น Wormtail นะครับ งูเขียวหรือหมาป่าได้ damage ถึง สามหมื่น ต่อฮิตได้สบายๆแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ผู้เล่นสายฟรีทั่วๆไปก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยโฟกัสให้ถูกจุดตั้งแต่แรกๆนะครับ ขยันเก็บเลเวล เก็บ job เอา stamina ไปขุดแร่ ตกปลา เก็บเกี่ยว แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เท่านี้ตัวละครของทุกคนก็จะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ใครที่มีคำถามสงสัยในส่วนไหนนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ ได้ใน live stream เกม อาร์ โอ เอ็กซ์ ได้เกือบทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สี่ห้า โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ทั้งในเพจและในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ